ต้องลองเว้ยกูอยากลองเหมือนกันเลยมันจะสักแค่ไหนวะ อย่าเหลี่ยมอย่าเหลี่ยม มึงก็เหลี่ยมกูไกลเกินมึงให้กูตามไกลเกินกูก็ท้ออะไรแบบนี้ไอ้โกฟิว ไปแล้วจู ขิงๆกันเล่นขำๆนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วย ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักกันด้วยนะครับวันนี้ช่องช้างซิ่งอีกแล้ว เอ้ยก็ผมก็เห็นคนคอมเมนต์มานะว่า พี่ลองเอา57ที่ว่าซื้อมาใหม่อะเอาลองมาใส่กับ59บักบุญหลายหน่อย ตามที่แบบว่าโกฟิลเขาร้องขอร้องเราก็ต้องจัดหงจัดให้จักหน่อย นี่ทุกคนคันนี้ก็เป็น57นะครับ57คันที่เราซื้อมาขายตอนนี้ก็ได้มีคนมัดจำแล้วนะโก พี่เขามัดจำมาแล้วนะครับคันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะจัดส่งให้นะครับได้รถชัวร์แน่นอน 28,500 คันนี้นะครับสภาพประมาณนี้เลยใครที่อยู่ละแวกขอนแก่นมีรถอยากจะปล่อยก็ติดต่อมาได้ที่เพจ Facebook ช้างซิ่งได้เลยนะครับทุกคนผมก็รับซื้อนะโนโกเนาะรับซื้อขอแบบว่าแจ่มๆสภาพดีๆจับๆหน่อยเว้ยก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะเอาออกไป ใส่กันดูหน่อยเว้ยก็อยากลองดูเว้ยว่ามันจะเป็นยังไงวะ57นี่ น่าจะพอไปกันได้นะทุกคนน่าจะพอไปกันได้เพราะว่าคันนี้เรา ติดเครื่องมายังไม่ได้ลงได้ไล่อะไรเลยก็คือลงพื้นมา มอดพังมอดแล้วก็พังมอดแล้วก็พังแต่ผมว่าคันนี้ก็น่าจะแรงกว่าอยู่คิดว่านะแค่คิดว่าคันนี้น่าจะตึงกว่าเนาะโก57คันนี้คือไล่มาค่อนข้างที่จะดีนะครับนี่สำหรับสเต็ป57 2วาล์วนะ57หัวฉีด2วาล์วก็ค่อน ถือว่าจ้าบถือว่าโจเลยเนาะโก ก็เดี๋ยวให้ดูความต่างหน่อยระหว่าง2วาล์วกับ4วาล์วอ่ะมันจะแบบว่า มันจะกินกันลงไหมอันนี้ไม่ได้ไล่นะเนี่ย ถ้าได้ไล่แล้วบอกเลยนะโอ้ว่ามันหวานเจี๊ยบใช่ถ้าคันนี้ไล่ดีๆยังไงแบบว่า2วาล์วก็สู้ไม่ได้แล้วทุกคนแต่ถ้า4วาล์วไล่ไม่ดีอาจจะโดน2วาล์วคันนี้นะครับเพราะว่า2วาล์วคันนี้คือค่อนข้างที่จะ ตึงดีอ่ะบอกเลยว่าตึงเปี้ย ใครแพ้เลี้ยงหมูทะ จับมือ เอาแพ้ที่รถหรือแพ้ที่คน
แพ้ที่รถ
เดี๋ยวเราจะสลับกันขี่ด้วยให้มันรู้เรื่องกันไปเลยวันนี้ ไป let's go ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องช้างซิ่งด้วยแล้วกันนะครับพี่น้องไป เอ้า คุณว่าโอโมเหรอ ได้เดี๋ยวคุณลองดู
จัดไป
จัดไปไอ้หน่องบ้าว เดี๋ยวขอ ขี่ให้แบบว่า รถมันร้อนก่อนนิดนึง ต้องลองเว้ยกูอยากลองเหมือนกันเลยมันจะสักแค่ไหนวะ ต้องบอกก่อนนะทุกคนว่าไอฟิวน้ำหนักมันประมาณ50น้ำหนักเราประมาณ65นะครับต่างกัน15กิโล อ้าว กูว่าพอได้เหรอวะ เดี๋ยวมันต้องเจอเหลี่ยมชนเหลี่ยมเว้ย <laughs> ว่ากูจะไปเหรอไอ้ถูกกูก็ไม่ไป ขี่ยี่กูก็ไม่ไปหรอก <laughs> เราอย่าเสียเหลี่ยมมันทุกคน ไอ้โกฟิล มันเบากว่า แล้วมันอาจเต็มเร็วกว่า เอ้มาดิไอ้หนุ่มมือ เกียร์มันสูงเกินแหมมันปล่อยไม่หมดว่ะ เออ เฮ้ย พี่มาแล้วน้อง เองรู้จักคำว่าท้ายพายุเปล่า เอ้า ดูเหรอวะดิ เอ๊ะพลังหมูตอนมันก็มาอยู่อ่ะ พลังหมูตอนว่ะ โอ้ย พลังหมูตอนแหละครับน้อง
ลูกใหญ่กว่านี้
เอาลูกใหญ่กว่าก็เข้าใจ เดี๋ยวเปลี่ยนกันขี่เดี๋ยวเปลี่ยนกันขี่อยู่ อันนี้ชักไหนนะ อันนี้มีชักไหมอันนี้ชักเดิมเหรอ อันนี้ก็ชักเดิมเหมือนกันนะ อันนี้ชักเดิมเหมือนกันนะ
อันนี้สองวาล์วสี่วาล์ว
เอา โอเค สี่วาล์ว อันนี้ยังไม่ได้ไล่อ่ะรถเดิมยังไม่ได้ไล่เลยเพิ่งประกอบเนี่ย รถแบบว่าลูกติดมาเอาลูกขัดด้วยนะไม่ได้เปลี่ยนลูกใหม่นะ
อันรถแข้งเขามาคุยนะ
เอา ไม่อันนี้ไม่ได้อันนี้ก็แค่ว่าแบบว่าลูกขัดนะ ลูกขัดนะ เสื้อหลวมๆเสื้อเป็นรอยอ่ะหลวมๆเลี้ยวขวาเลย <laughs> หลอกให้ผิวหัวร้อน <laughs> ไอ้น้องบ่าวเฮ้อเองโดย ไอ้อะไรเราเทิร์นลงไปเกียร์หนึ่งว่ะเราต้องบิดไปเลยว่ะ เกียร์มันตึงเกินว่ะ มอเตอร์คอร์สเหรอฮะ ไอ้ยามอเตอร์คอร์สกับพี่เหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เป็นก็ยังมือที่พี่เป็นไหม ฮะ เห็นปะ น้ำมันมันหนาไปหรือเปล่าวะ ไม่เป็นไรใส่เหมือนเดิมมาครับ น้ำมันเราหนาเกินไปหรือเปล่าวะ มันเลยวอกวอกวะ ฮะ หรือว่าหัวฉีดอะไรมันมีปัญหาวะแต่ว่าวันนั้นมันเคยเป็นแล้วเนาะรอบนึงแล้วมันก็หายเนาะ ไม่เรายังไม่เคยเช็คนี่ วันนั้นนี่เราปล่อยมันเป็นเฉยๆแล้วเราก็กลับบ้าน แล้วอยู่ดีก็ขี่ได้เอง ไม่อันนี้มันเป็นตอนที่พี่แบบว่า พี่ไม่ได้ลากเกียร์แหมพี่แบบว่าขี่แล้วพี่บิดเฉยๆอะ หรือว่ามันแบบว่าน้ำมันมันอันนี้เกิน เนาะเนาะ หรือว่าน้ำมันมันนี่เกินปะ ไหนไหนโกฟิวพูดตอนเบิ้ลแบบว่ารถมันยวบยวบเลยนะ แม่งแบบว่าแม่งเอาจัดว่ะแต่ว่าโดนนะโกก็โดนอะมาดิ เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันหายยังทุกคน น่าจะหายแล้วน่าจะหายแล้ว อย่าเหลี่ยมอย่าเหลี่ยม <laughs> มึงก็เหลี่ยมกูไกลเกินมึงให้กูตามไกลเกินกูก็ท่ออะไรแบบนี้ไอ้โกฟิว โอ้รู้สึกว่ารถวูบๆอ่ะทุกคน น่าจะแบบพวกระบบน้ำมันมีปัญหานะครับ ไอ้รถเรายิงท่อไอ้เหี้ยหัวฉีดพังปะวะ วอกอ่ะ ไอ้เหี้ยหัวฉีดพังหัวเนี่ย ไม่ได้วะโก เอาไอ้เหี้ยแล้วหาย อยู่ดีหายไอ้สัตว์ <laughs> เฮ้ยเป็นไรเนี่ย
หายเลย
เอ้า เห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยเบิ้ลรอบเดียวแม่งมี2เสียงว่ะ KR ป่ะดิ หายแล้วมาเอาใหม่ดิเอามาก่อนก็ให้กูเลี้ยวรถก่อน รถ ไม่โดนหรอกไม่โดนด้วย แต่รถมันบึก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 นะเออบึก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  มันไม่เนียนเหมือนตอนแรกอ่ะ มาเดี๋ยวมา กลับบ้านกัน วนกลับดี พี่ออกตัวเกียร์สามเมื่อกี้เตะสียังลอยเลย โอ้ยให้กูได้รอบก่อนเลย ไปแล้วจู เอาเหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยได้ยินเสียงปักปักก่อนเมื่อกี้เนี่ย อะไรวะเสียงปักปักวะ อะไรวะ รถไม่สมบูรณ์นะนี่ ขนาดแบบว่าปักปัก
ลูกร้อยกว่า
ฮะโอเคโอเคมันแรงอยู่นะทุกคนคันนี้ถือว่ามันแรงอยู่ แต่ว่าแบบว่าเดินหายอ่ะน้ำหนักก็เยอะแล้วนี่ ไม่ได้แอคหรอก โอเค เดี๋ยวเราต้องไปเช็คดูอีกทีหนึ่งทุกคน ขิงๆกันเล่นขำๆนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ะใครมีรถอยากจะขายก็ติดต่อมาได้ที่เพจ Facebook ช้างซิ่งได้เลยนะครับทุกคนไปละ see you again tomorrow next time จุ๊บจุ๊บ